อ๋อใช่ใช่ซานต้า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  เธอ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 
มากไม่เล็กมากพอดีตา แต่ราคาไม่น่ารักใช่ใช่เอาเป็นว่าคนที่มีงบพออ่ะที่จะซื้อมันได้อ่ะ ผมแนะนำถ้าคุณอยากไปสุดทางแบบซื้อจบอ่ะ อันเนี้ยจบ ความแตกต่างจาก244นะถ้าผมแบบ ถ้าคุณเล่นจริงๆอ่ะคือคุณจะรู้ความแตกต่างของมันเลยเว้ย คือผมมีจอ144กับจอ244แล้วก็360 360มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ใช่จอมันขนาดเท่ากัน144ก็ขนาดเท่ากับ360เท่ากันแต่แค่นี่มันเยอะกว่า อะไรวะไอ้เหี้ยทวิตเดือดว่ะ อะไรวะแก๊งอะไรวะสกปรกเสาร์อาทิตย์มึงโผล่หัวออกมาหน่อย
โอ้โห
เหี้ย แก๊งขี้ก๊อปไอ้สัตว์โอ้โหยังเจ็บเหี้ย เหี้ยแก๊งขี้ก๊อปไอ้สัตว์ เหี้ยเจ็บจัด
เหี้ยเดินไปเป้าเดินไปเป้า
ไอ้เหี้ยเจ็บจริงแก๊งขี้ก๊อปเนี่ยเจ็บจริง
แต่มันลืมไปหรือเปล่าว่า เจ๊
แม่กูเป็นคนตั้งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อย ไอ้นี่ เหี้ยแม่กูเป็นคนคิดเดี๋ยวกูต่อย
ไอ้เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เจ็บอะไรหรอก
ไม่รู้สึกเดี๋ยวเขาน่าจะไปเปลี่ยนชื่อแก๊งแล้วมั้งกูว่านะ จะได้ไม่มีปัญหากับเรื่องแบบเหมือน JK ไง น่าจะกลับไปใช้ชื่อเดิมมั้งอะไรวะยักยักปะยับยับยับ
ยับอะโดนยับเลยตอนเนี้ย
โดนยับเลยน่าจะเปลี่ยนชื่อนะน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดอะ
หือ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่แจ็คไปสอนงานวิธีการเล่นให้เขาอะ
ได้ครับ
ใครวะ
มาแล้วเดี๋ยว
ผู้หญิงเงียบๆนะ
ผู้หญิงเงียบๆหยุดพูดไปเลย
เอาต่อไปก็คือ แค่ชุดหลักที่จะไปเล่นใช่ไหม
ใช่ครับเล่นหมดนี่เลยครับ
นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่นี่ชุดหลัก
โอเคถ้าตัดสินใจแล้ว ชัวร์นะ
ชัวร์
จะไม่มีการแบบลังเลหรืออะไรอีกแล้วนะ
ไม่แล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยเรามองว่าสู้ได้แต่ว่าต้องหาคนอุ้ม
ชุดนอกอะครับชุดนอกเป็นชุดที่คอยช่วยเพื่อนอะง่ายสุด
ใช่ใช่ครับ
ชุดที่ยังไม่มีอาวุธที่สามารถทำ damage ให้เพื่อนได้เยอะตัด damage ตัดเลือดเขาอะ ควรที่จะเราช่วยเพื่อนระหว่างที่เพื่อนโดนอุ้มไม่งั้นเราจะไม่มีคนช่วยเพื่อนนะอย่าลืม
ถ้าเราอุ้มเคสเดียวไม่ต้องอุ้มครับ เคสสองเคสไม่ต้องอุ้มเลยเราปล่อยไปเลยครับ
ไอ้หวังไงแต่ รถจูนเราอะก็ใคร
แต่เจ๊แม่รถจูนอะ
ใครมีรถใครมีรถจูนอ่ะทกถุงมาเลย
ถ้าต่ำกว่า4เคสอะอย่าเพิ่งอุ้มครับ ผมกันนะครับอย่าเพิ่งอุ้มเลยไม่งั้นเราเสียเงินฟรี
ใช่เราจะเสียเขาฟรีเราตอนนี้เราปล่อยให้เขาอุ้มไปเลยครับปล่อยไปอุ้มเลยแต่อย่าเกิน5เคส ห้ามเกิน5เคสเด็ดขาด
โอเคครับ
เอไม่ไหวดูพัง
แท็กทุกคันก็ได้แท็กทุกคันเลยก็ได้ที่มีอ่ะอุ้มเลย
บ้านเราอยู่ตรงนั้นมันเล่นยากอ่ะ แบบนึงนะ
วิธีการเล่นคือบนเขาเล่นยากมากนะครับเราต้องเล่นเขาฝั่งบ้านเรามันจะมี
ฝั่งบ้านอินเวดอะฝั่งบ้านอินเวด
ครับเราเล่นฝั่งอินเวดวนไปเลยครับวนไปเลยขึ้นเขากระโดดไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเขาตรงฟาเตสที่สามารถเล่นได้ด้วยนะครับห้ามไปเขาโคเคนเด็ดขาดเขาโคเคนพวกนั้นมันเล่นกับเราง่าย
มันอยู่ใกล้บ้านมันด้วย
แต่ถ้าแก๊งนครบาลเล่นแถว เล่นวนแถวบ้านน่ะเราอย่าไปนะเขาจะล่อเรา
เอเมรอนวะ
เขาจะล่อเราไปเรื่อยๆล่อเราไปให้เราโดนเคสเพิ่มระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เดอะเอเมรอนอะใคร
ไอตีอยู่นู่นไอสัตว์
อ้าว
ไอ้เหี้ยกระซิบข้างหูกูอยู่นั่นแหละ
ไม่บอกแล้วไม่ใช่
ไม่มีอะไรสอบถามได้เลยนะผมบอก
วิธีการเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยลองมีอะไรแบบอยากถามหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการไฟหรือการอุ้มอะไรเงี้ยลองถามได้
คือเราก็แบ่งไปใส่สูทใส่ชุดนอกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็หาคนที่ไม่ได้ใส่สูทอะรอดักเลเบลให้ด้วยนะครับ คือในจังหวะที่มาคาบกงคาบเกาะถ้าเขาหลุดมาตัว2ตัวไอ้พวกที่แบบไม่ได้ใส่สูทอะปาดเลย
ได้เกาะฟรี
ใช่แล้วคุณได้เงินฟรีได้อะไรฟรีด้วยครับเป็นวิธีการเล่นแบบว่าละลายทรัพยากรเขาอะแค่นี้เขาก็ร้อนแล้ว เราห้ามหนีครับเราไม่หนี
อย่าหนีเล่นอย่าหนีครับเล่นอย่าหนีเลย ถ้าเราหนีเราก็หนีไปทุกไฟทุกแก๊งที่เราเจอเราจะหนีตลอด
ใช่เราไม่หนีเราจะใช้วิธีปล่อยจะอุ้มก็อุ้มไปเลยเว้ยไม่ต้องแคร์เพราะยังไงมันก็โดนอยู่แล้ว รายนี้เราก็ไปอยู่บ้านไว้อะไปรวมบ้านไว้ก็หาแบบล่าล่อมันเรื่อยๆครับตีแถวถนนอย่างนั้นปล่อยมันอุ้มไปเรื่อยๆตัดทรัพยากรมันไปเรื่อยๆครับเราไม่หนี
ครับผม
คนชุดนอกก็เลเบลเป็นหลักแบบแบ่งกันก็2คนนะฮะเล่นเลเบล2คน
เดี๋ยว
ปากฉลามคู่นะเลเบลอ่ะ
ลุงจะเอาดักแชทได้ไหมครับลุง
ไม่ครับไม่
เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูหลุดเลยอย่าตามไปกระซิบด้วย
เดี๋ยวผมจะเล่นบริเวณแถวบ้านคุณนะ
พี่ตีปะวะไอ้สัตว์เดินเดียตีกู3รอบพี่ตี ไอ้ยาไปหาไอ้แจ๊คก็เดินหนีไอ้ยา
หยิบโทรศัพท์เลย
ไอ้เหี้ยกูเดินหนีเพราะมันรำคาญไงกูรำคาญธุระอยู่ไอ้เหี้ย
กระซิบไม่หยุด
แม่งกระซิบชิบหายเลยไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
ก็มันแยกกันไม่ออกกันลูก
ก็ดูดิเหี้ย
โอ้ยพี่เจ็บท้องเลยไอ้เหี้ย
ขาวแดงไอ้แจ๊คขาวดังโอเค
ไอ้สัตว์
กูเจ็บท้องอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ตีแม่ง
ไอ้เหี้ยเดินหนี
ก็มายกมือเลยเว้ยไอ้เหี้ย
มันมีหลุดไปแล้วตะเกียกูหลุดไปแล้วไอ้เหี้ยตอนมึงก็เดินกระซิบตาม
ไอ้กระดึบกระดึบตามของคนหลุดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงนี่แบบของจริงไอ้เหี้ยเซิร์ฟ ของจริงกับมึงอ่ะ โอ้ย ไม่รู้จะถามว่าอะไรนะชื่ออะไรนะ
โลเดอเอมิลอนคือใคร
โลเดอ
โลเดออิเมอร์สัน
เออโลเดอเอมิสันคือใคร
กิโล
อ๋อ
เฮลโล
มึงก็ซิปเพื่อนแค่เนี้ยนะ
เอออยากรู้นานละ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนจัดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อน
นะไอ้เหี้ยเสือเขินเลยเอ้าไอ้เหี้ย ไม่รู้ แล้ว ไปยืนคุยกับคนอื่นอีกแล้วยืนคุยกับแจ็คอีกนะ
มึงรู้ป่ะดีนะกูกระซิบเรื่องอื่นอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยเลยนะ
ลุงเขากำลังแบบเข้มอ่ะไอ้เหี้ย
กูกำลังคุยอยู่ไงไอ้เหี้ยมึงมาคลิปแล้วกูมันเดินแม่งมันเสียงมันตีกันอ่ะไอ้เหี้ย
เออเข้าใจแล้วเหี้ยกระซิบ คุยข้างหูอ่ะ โอ้ยเหี้ยตลกว่ะ
ไอ้เหี้ย
คนจะตายเหี้ยเซิร์ฟไม่เอาอีกแล้วนะ มุกเนี้ยไอ้เหี้ยรู้ได้แค่นี้พอนะ
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ไอ้เหี้ย
ธรรมชาติ
ไอ้เหี้ย หลุดชิบหายเลยเหี้ยเซิร์ฟก็หลุดเอาแล้วเวลาเพื่อน เดินหนีก็กระดึบเต้าไปอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งกระดิกตามอ่ะแบบ
มันคิดว่าหนีลุงไงไม่ให้แบบเป็นลุงได้ยินไง
เออชู
เห็นปะเห็นปะเราไอ้เซิร์ฟมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจะรู้กันอย่างนี้แล้ว ไปไหนได้เหี้ย
เหี้ยกระดึบคนไอ้สัสเกือบแตก
ครับครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ยกูว่ากูโดนละ
มาแค่สองคนแค่เนี้ยเหี้ย
ตกใจเลยเหี้ย เราสู้กี่คนสูงสุดกี่คนแล้วนะตอนนี้
โอ้เยอะ10 บวกเมื่อกี้หน้าบ้านอ่ะ4 vs 10 บวก เกาะด้วยนะมีเกาะด้วยนะ
ขอดูแป๊บมั่นใจ
ดีจียังงอมอ่ะดูดีจีโคตรงอมอ่ะ
งอมจัดอะ อะไรแก๊งอะไรอะอะไรอะ มึงต้องไปวนดูแถวบ้านมันไว้แจ็คเรามีไหนเนี่ยนะแก๊งมันปะ
ใช่ดีจี รถดีจีนะรถดีจี
มึงไปเล่นแถวบ้านมันดิแม่น้ำเยอะไอ้เหี้ยหนีได้ อุ้มต่อยได้ไอ้สัตว์ โดนลุมเยอะอ่ะลงน้ำเลยแจ็ค สายปวด
มันอุ้มในน้ำได้นะระวัง
เราอุ้มได้
ได้อุ้มได้
อุ้มก่อนได้เปรียบ
ลุงฟังดีๆฟังดีๆการอุ้มเนี่ยคุยแล้วแล้วกดออกมาแล้ว อุ้มเนี่ยห้ามถ้าอุ้มแล้วห้ามวิ่งขึ้นมาข้างบนเด็ดขาด เล่นในน้ำเท่านั้น จะอุ้มเข้ามาข้างบนแล้วมาฆ่าไม่ได้ ถ้าขึ้นข้างบนต้องวาง ไม่งั้นโดนใบทันทีเขาสามารถแจ้งใบได้เลย
ผมมีวิธีเล่นสวิตเบดในน้ำด้วยนะลุง
ห้ามอุ้มสวนด้วยนะ
ได้
ลุงกดควักอาวุธแล้วลุงต่อยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย damage Switchblade เลย
อ๋อ step ควักต่อยนะ
ใช่ใช่ครับ โคตรเชี่ยผมลองแล้วกับตำรวจอ่ะ
ใครอุ้มก่อนคนนั้นชนะ
เฮ้ยรถ อ๋อใช่ใช่ซานต้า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  เธอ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  คนหนึ่งสอง
ลงแล้วลงโดนคุณเดี๋ยวตุย
หลาดปืด เฮียนี่มึงจะปล้นฟรีเหรอไอ้สัตว์โอ้โหจบ
โง่
โง่ไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เฮียนี่ใครมึงปล้นไหนไอ้สัตว์ไอ้เฮียมึงบ้าปะเนี่ย
มันกดพลาดมันกดพลาด
ไม่ใช่ใช่ใช่
มันกดพลาดเพราะนี่มันลุกขึ้นมา
เอ้า
เอ้าไอ้เฮียไม่ตายเหรอ
ไอ้เซิร์
ตายเหรอเอ้า
cancel กด X
โมพี่ไปแล้วนะ
ไม่ตายกูยังวิ่งอยู่กับมึงเนี่ย
คนดิ เอาไอ้เฮียไม่ตายเหรอไอ้ใช่กูเห็นโดนอีโม
ยังวิ่งอยู่เลย
ห่อไปทิ้งน้ำห่อไปทิ้งน้ำ
มีของเหรอวะ
ห่อไปทิ้งน้ำเร็ว รอพวกมันอ่ะเล่นรอพวกมันอ่ะ
ไม่ได้ตาย
ห่อ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมัน
ห่อเปหรือห่ออะไรลุง
เปเปเป ศพไหลสัตว์ฮัลโหล
ไม่มีเปอ๋อ
ไอ้เฮียมึงโง่อะไรเซิร์ฟมึงมึนอะไรเนี่ยไอเด็กเฮีย
มึงไม่อุ้ม
โอ้ยควายไม่มีเปเฮียอะไรเขาห่ออะไรไอ้โง่ ไอ้เฮียอย่างมึนไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้ปวดหัวไอ้เซิร์ฟว่ะ
ผมงงอยู่ผมงงว่าพี่ตีทำไมมันไม่ตาย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
ไปทางตีลิงทางตีลิง
แล้วนั่นกูซ่อมแล้วกัน
เดี๋ยวจะยับกู
เฮียเซอร์โคตรมึน
ผมไปก่อนนะผมลงไปก่อนนะ
เออ
โอเคกูไปด้วยเดี๋ยวกูโดนด่า
เมื่อกี้เห็นอีโมนะเว้ย
แยกๆกันนะทิ้งแยกๆกันนะทิ้งแยกๆกันนะ ใช่กูเห็นเหมือนกันกูเห็นเหมือนกัน ที่เซิร์กหลุดจัดไอ้สัตว์ เออผมก็เห็นเหมือนกันนะไอ้เหี้ยว่าไอ้ตีโดนอีโมอ่ะ เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน มีหลอดดำน้ำไหมไม่มีฮะเราต้องจับเวลาเอาเองครับ เรารู้จังหวะว่ามันจะไอ้นี่ตอนไหน อันนั้นมันรถมัน อันนี้รถมันแปลรถเรามาอยู่ข้างหลังอะ อันนี้รถมันอันนี้รถมัน คงไม่ไกลขนาดนั้นหรอกมั้ง ไอ้ตีอะ
เอารถลงน้ำไหมครับลุงลุงเอารถลงน้ำไหม
อันนี้รถมันปะอันเนี้ย
ใช่ใช่ตำรวจมาไปก่อนไป
เดี๋ยวรถทิ้งน้ำก่อน เฮ้ย พี่โชคขี่รถได้ในน้ำ
ไม่รู้แต่พี่
โดนเห็นกันหมดเลยทุกคนอ่ะ ลุงยังบอกเลยว่า
ไปบ้านมันไปบ้านมัน
อะไร
ไปบ้านไปบ้าน
ใช่ใช่กูเห็นมีคนปล้นอยู่คนนึง
แล้วโดนอีโม
ใช่โอ้กดผิดไปปล้นโอ้กดผิดไปปล้น ภาพมึงอีโมไอตัวนู้น
ไม่
ตายวะ
อีโมมึง
ใช่
กูเห็นคาตาเลย
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนไม่ได้โดน อยู่คนละที่กัน
งงเลยเหี้ยอยู่พี่ตื่นขึ้นมาเฉยอ่ะ
กูงงเหมือนกันเว้ยกูเห็นไอ้ใครปล้นแล้วโดนแทงเลย
กูก็งงว่ามึงปั๊มกูทำไมวะมึงปั๊มใครอ่ะเพื่อนมันหลอกพี่เตรียมตัวตีละ บ้านอยู่ไหนวะ
ลุงผมบอกให้เขามาบ้านนี้เลยนะ เขามาลองไฟบ้านนี้แต่ว่าตายกันดี
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity อะ JK real อะ fuck you wanna be อะ get it มาได้ rich อะ real family อะ
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็